สวัสดีค่ะอ่าอันนี้ก็เป็นช่อง Major May นะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราห่างหายกันไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็พอดีช่วงนี้ ไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรมาเล่นอัปเดตกันเลยนะคะ ก็มีโอกาสนะคะได้ซื้อตัวนี้นะคะ Huawei band หก นะคะ ก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นแบรนด์ของ Huawei นะคะ เหตุผลที่ได้ซื้อตัวนี้ก็เพราะว่า อ พอดี พอดี มี คุณแม่เนาะมีมีปัญหาเกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรอัตราการเต้นของหัวใจที่ผิดปกตินิดนึงนะคะ ก็ ก็เลยออยากได้อุปกรณ์ที่เอามา track การเต้นของหัวใจนะคะ ซึ่ง ก็ จุดมุ่งหมายก็คือไม่ได้ต้องการ ที่ราคาแพงเนาะแล้วก็แบบตัดสินใจจาก budget ด้วยนะคะ ก็ ก็เลยมาเจอตัวนี้มันลดราคานะคะจาก พันแปด กว่าบาทนะคะ เหลือประมาณพันสองร้อยนะคะ ตัวนี้เจอใน เจ ดี Central นะคะ ก็เลยลองสั่งมาดูเนาะยังไม่ได้แกะเลยนะคะ เหตุผลที่สั่งตัวนี้นะคะ ก็เพราะว่าสิ่งที่ต้องการเนี่ยก็คือตัวนี้เลย ต้องการตัวนี้ต้องการ อุปกรณ์ที่ใช้จับ heart rate หรืออัตราการเต้นของหัวใจนะคะ แบบ เขาเรียกว่าอะไรทั้งวันนะคะ ก็คือสามารถจับได้ทั้งวันเลย ไม่ไม่ต้องมาจับแบบจับทีหยุดทีอย่างนี้นะคะ แล้วก็ แล้วก็อยากได้ที่แบตใช้ได้นานหน่อยนะคะ ก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ ในส่วนของตัวอื่นๆก็เป็นคุณสมบัติทั่วไปที่ควรจะมีอยู่แล้วเนาะ อย่างเช่นกันน้ำนะคะ หรือ จับกันนอนหลับได้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีตัวแถมมาที่รู้สึกว่ามันก็เป็นประโยชน์นะคะ ก็จะมีตัวนี้ เป็น all day เอส พี โอ ทู หมายถึงว่าจับ ค่าปริมาณออกซิเจนนะคะ เป็นแบบมอนิเตอร์เป็นแบบทั้งวันเลย เหมือนกันกับ heart rate หรือชีพจรเนี่ยนะคะ ก็คือจับทั้งคู่เลย ก็ ถ้ามองดูคุณสมบัติที่เราต้องการซื้ออันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับ คนที่ ต้องการ track ข้อมูลสุขภาพของตัวเองนะคะ แต่ว่าในเรื่องของความแม่นยำอันนี้ก็ยังไม่ไม่ทราบนะคะว่า ดีไหมอะไรนะคะ แต่คิดว่าเอาระดับปานกลางขึ้นไปก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ ไม่น่าเกลียดเนาะ แล้วก็ในส่วนที่คิดว่าโอเคเลยก็คือจะเป็น fast charge เพิ่มขึ้นมานะคะ ก็แบตเตอรี่ใช้ได้ยาวนานด้วยเนาะ แล้วก็จะมีโหมดการออกกำลังกายเยอะมาก เก้าสิบหก โหมดนะคะ อันนี้ก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะว่าเป็นยังไง มันก็มีหลากหลายนะคะ เราก็ใช้เลือกได้นะคะ ตามแล้วแต่แต่ละคนชอบนะคะ อ่า สำหรับตัวนี้เดี๋ยวเรามาแกะกันเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น unbox เฉยๆนะคะ จะดูว่าเป็นยังไงนะคะ รูปร่างหน้าตาเนาะ แกะออกมานะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ จะมีบาร์โค้ดของอุปกรณ์ของเรานะคะ แล้วก็หน้าตาจับออกมาเป็นแบบนี้ ก็มีปุ่มกดอยู่ปุ่มเดียวนะคะ ก็คือฝั่งนี้นะคะ ขนาดหน้าจอก็ถือว่ากระทัดรัดนะคะ เดี๋ยวจะลองใส่เทียบกับข้อมือให้ดูนะคะ ตัวนี้เนาะ ก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับผู้หญิงนะคะ หรือผู้สูงอายุก็ได้นะคะ สายมันก็ให้ความรู้สึกแข็งแรงอยู่นะคะ สายตัวนี้เนาะ แล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่ข้างล่างนะคะ แบบนี้ อืม แล้วก็ในกล่องมีอะไรอีกไหม เดี๋ยวสักครู่นะคะ อ่า เราจะมาแกะดู อ่า ในกล่องก็จะมีตัวนี้ก็เป็นสายชาร์จนะคะ เขาบอกว่าเป็น fast charge เนาะ ก็จะมีเป็นแบบสายแบบนี้มา ตัวนี้เข้าใจว่าให้วางแปะ มันจะมีจุดชาร์จอยู่ข้างล่างสองจุดแบบนี้ค่ะ เวลาชาร์จน่าจะวางแปะแบบนี้ มันจะอยู่ติดกันแบบนี้เลย มันก็จะแบบค่ะ เราก็แค่เสียบอะแดปเตอร์ของเราตรงนี้นะคะ กับที่ชาร์จ ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ในนี้ก็จะมี ก็จะมีคู่มือนะคะ คู่มือการใช้งานทั่วไปก็เล่มเล็กๆพกพาง่ายนะคะ มีภาษาไทยด้วยนะคะสำหรับคู่มือเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองเปิดหน้าจอให้ดูนะคะ เป็นสัมผัสแรกนะคะ ว่าเป็นยังไง อ่า ออกมาก็เป็นอย่างนี้ สัญลักษณ์หัวเว่ยนะคะ หน้าจอที่มองที่มองผ่านที่ไม่ใช่กล้องอะค่ะ ก็ถือว่าไม่แย่นะ แล้วก็เราก็จะลองกดเข้าไปดูเนาะ อ๋อ การเลื่อนสัมผัสก็ไม่แย่ไม่แย่ค่ะ ก็ถือว่าโอเคสำหรับสัมผัสแรกเนาะ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นภาษาไทยก่อนนะคะ อ่า แล้วก็เขาให้ดาวน์โหลด Huawei Health ด้วย แล้วค่อยเพิ่มอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีให้สแกน มีให้เลือกภาษาหรือ reset นะคะ ตัวนี้เข้าใจว่าก่อนที่จะเปิดเข้าไปในตัวเครื่องอะค่ะ ก็น่าจะต้องดาวน์โหลด Huawei Health ก่อนนะคะ ซึ่งสำหรับคลิปนี้จะยังไม่ได้อธิบายไปถึงตรงนู้นเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาดูวิธีการจับคู่นะคะ ดูดูว่าฟังก์ชันการใช้งานมันใช้ง่ายไหมอะไรยังไงต่อไปนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็น unbox นะคะ ก็มีประมาณนี้เนาะ มีข้อตำหนิติชมอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาดูเจ้าแบรนด์ Huawei band หก ตัวนี้ไปพร้อมๆกันในคุณสมบัติอื่นๆอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ